ใครๆที่ไปกินโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดก่อน กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนี้แหละครับ หิวข้าวสั่งข้าวมากิน เพิ่งโหลด เพิ่งโหลดแอปมา กี่โมงคะ โล่ มื้อนี้บ่ มาไวไปไวจริงๆไปไวมาไวแมน ไปกินเฟอ รับของแล้วรู้สึกมาของครับ อ๋อวันนี้ประกาศอันนั้นเหรอ สมพอคนคนไม่มีคนดูเนาะ อืม น้ำอร่อยดีนะ มาครับ กินแซลมอน ดอง ข้าวไอ้เบิ้งกันอีกแล้ว ใบไม่ได้ครับ ช่องมันจะปิดครับ เนี่ย อุ้ย คนไปดู กีฬาเยอะ ฮะ ไม่ได้ กลัวทุกคนคิดถึง ขอบคุณครับมันคืออะไรครับหัวใจเนี่ย มันอัปเดตใหม่ได้ไหม หัวใจสีส้ม ย่ายังย่าไปถ่ายละครครับ เดี๋ยวปักตะกร้าเหมือนเดิมนะใครที่อยากได้ครับ ปักตะกร้าเหมือนเดิม ไฟเบอร์อร่อยทั้งสามรสเลยค่ะเห็นไหมหมดหรือยังไฟเบอร์หมดหรือยังครับ ประมาณวัน วันอังคารก็มานะ ไฟเบอร์ จะไปแล้วเหรอคะ กลับแล้วไปคุยธุระเฉยๆครับ ไปขายเอย่าครับ ขายคนลาวเนี่ยแหละครับ ของเขาดีๆจริงครับว่ะก็เลยสั่งไปซื้อสั่งไปลองใช้ ใครที่อยากลองใช้ก็สามารถกดสั่งได้นะครับเป็นเซรั่มแล้วก็กันแดด สรรพคุณถ้าอยากถามถามได้นะ สบายดีสบายดี ไม่ ไข่กุ้งเน้นๆของหมัก ไข่กุ้งไข่แซลมอนนี่สุดยอด ของจริงมาจะไปเปิดที่ลาวใช่ไหมคะใช่ครับ เอย่าของจริงมาตลาดที่ลาว ไปแน่นอนเพราะว่าคนทักมาเยอะมาก บางคนเขาก็ทักมาอยู่ เป็น ดิลเลอร์อะไรอย่างนี้แหละแต่ยังไม่ได้ไปไงเพราะว่า ของจริงยังไม่มาของจริงมาไปแน่นอน เซรั่มใช้แล้วหน้า หน้านิ่มมากค่ะเห็นไหม ใครอยากสั่งลองสั่งเลยนะ ไม่แพงครับสามร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบกันแดด สิบห้ากรัมอันนี้สามสิบ วันนี้สั่งกันแดดกับน้องแป้งไปแล้วค่ะขอบคุณครับ อืม อืม เอียงแบบเท่ๆนะ ค่านี่ เซรั่มทาคืนเดียวสิวยุบเลยค่ะ ให้พี่เจ็ดร้อยคนครับ อยากให้ลองจริงๆนะ ใครที่ใช้ไปแล้วรีวิวในราคาให้ด้วยนะครับ เอาตามความจริงเลยครับ รีวิวร้านค้า สินค้าแบบเป็นยังไงเอาจริงๆเลยครับ รีวิวให้ด้วยนะเพราะว่า คนจะสั่งซื้อเขาเขาจะได้รู้ไงว่าไซส์เป็นยังไง เพราะว่าอยากให้ รีวิวแบบจริงๆจะได้ให้เปิดใจให้คนที่อยากลองซื้อเนาะ เซรั่มช่วยในเรื่อง หน้าใสไร้สิว ช่วยในเรื่องขอบตาด้วย เรื่องที่ว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีเนี่ย มันก็ช่วยเหมือนกัน สารสกัดมีแตงกวา มีใบบัวบก มีว่านหางจระเข้นะ ใบบัวบกจากเกาหลี พี่ก็สั่งกันแดดมาใช้ที่ลาว ของเพิ่งถึงได้เสื้อด้วย โอ้ ไปใส่ยูลาวเจ้ากับพุนเจ้ากับถือว่าเจ้าได้ใส่คนเดียวแล้วในลาว เจ้าสั่งไปลาวนะ เป็นคนเดียวแล้วก็คนแรก ที่ไปลาวนะ ถ้าไปขายอยู่ลาวมัน ขายราคานี้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีค่าขนส่ง แล้วก็ภาษีอะไร เยอะแยะครับ แต่ว่ารอไฟเบอร์ดีกว่า จะได้ ตีตลาดไปที่นู่นทีเดียว ห่างแล้วนะครับ ขอบคุณครับ เปิดใจลองนะครับ ไปดูคลิปผมได้ ผมใช้จริงลองจริง ของผมเอง ผมของผมเองผมยังสต็อกไว้ห้าสิบกระปุกห้าสิบกล่องเนี่ย ให้ใช้เองนะ กลัวมันหมด